คิดบวกของแอนล่ะคะก็ถ้าสรุปเป็น คำพูดสั้นๆก็คือการมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าแอนมีความรู้สึกว่าโลกที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันจะค่อนข้างเจอคนเยอะเจอคนหลากหลายและโดยเฉพาะอาชีพในวงการบันเทิงของเราเนี่ยค่ะเราเจอคนหลายระดับบางครั้ง การพูดว่าร้ายกันการติฉินนินทา การตีความผิดๆมันเกิดขึ้นบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคือไม่อยากให้คิดอะไรที่มันที่มันดูแล้วเป็นศัตรูกันน่ะ พอเราโตขึ้นน่ะ เรื่องในชีวิตมันเยอะมากจนเรามีความรู้สึกแบบ เราอย่าไปใส่ใจอะไรรอบตัวเยอะไปอ่ะคำว่าใส่ใจคือหมายถึงอย่าไปถือสาในความหมายแอนคืออย่าถือสาอย่างเช่น วันนั้นแอนขับนั่งรถไปกับเพื่อนแอนคนหนึ่งเขาขับรถอยู่แล้วเขาก็มีมอเตอร์แท็กซี่คันหนึ่งมาปาดเขาฟู่ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฮ้ยทำไมขับรถอย่างนี้เนี่ยแอนก็เลยบอกเขาว่า เอ้ยพี่ใจเย็นๆ เราจะรู้เลยว่าปัญหาที่อยู่ข้างหน้าที่พี่เห็นเนี่ย มันขี้เล็บมากอ่ะเพราะนั้นเก็บใจเก็บความมูดดี้ไว้ใช้กับเรื่องที่มันใหญ่จริงๆอย่ามายิบย่อยกับเสียอารมณ์กับเรื่องเบี้ยบ้ายรายทางอ่ะในความหมายของแอนคืออย่างนั้นมองให้มันเป็นแบบเออช่างมันอะไรเงี้ยแล้วเราจะไม่ตีกันอ่ะ แอนมีความรู้สึกว่าแน่ๆจะทุกข์จะร้อนจะมีความสุขทุกอย่างมันอยู่ที่เราหมดใช่ไหมคะคือมันยืนอยู่ในในร่างเราหมดแต่ถ้าเราไม่ชอบคนนี้แค่แค่แบบ ทำเป็นไม่พูดด้วย เหรออะไรอย่างเงี้ยคนที่หม่นหมองคือเรา เพราะฉะนั้นพอพอพี่มีความรู้สึกพอพี่พยายามจะเปลี่ยนความคิดเหล่านี้คือเราฝึกจิตฝึกใจเราให้ อดทนกับสภาพแวดล้อมวันละนิดละหน่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรา มันจะบรรลุเองอันนี้ความรู้สึกแอนนะ คือแอนก็อยากให้ทุกคนแบบบางครั้งเหมือนแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะแล้วก็ช่างมันบ้างปล่อยมันไปเหอะ เดินออกมาจากตรงนั้น เออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยวางในความรู้สึกแอนนะแล้วก็ทำใจให้สบายแล้วอย่าคิดร้ายกับใคร ความหมายคือมองโลกในแง่ดีคือไม่ได้หลอกตัวเองจนไม่รู้ความจริงนะคะอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมันไปชีวิตมันต้องไปต่อในความรู้สึกแอนนะอยากให้ทุกคนแบบ ทำงานตั้งใจทำงานคุณค่าของความเป็นคนของเราคือทำงานไม่รังแกกันไม่เหยียบไหล่กันทำอะไรอยู่ในกติกาของสังคมกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสบายๆ ชีวิตต้องคิดบวกแล้วคุณล่ะคะ